คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive กันนะครับเป็นที่การประกาศอย่างแน่ชัดครับผมว่าวันที่ 25 มกราคมนี้ raid boss ตัวใหม่จะเข้ามาครับผมนั่นคือ raid boss ฮิโรนิมัสนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้ถือว่าเป็นบอสที่มีความเก่งกาจมากครับผมและเราต้องมีการเตรียมตัวถึงระดับหนึ่งครับและยังไม่พอครับผมเพิ่มระดับความยากใหม่ครับผม Extreme นะครับผมเพิ่มไปอีกทีครับผมเรียกว่าระดับยากสุดครับผมแต่ก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับผมอย่าไปตีมันเลยครับผมไอ้ระดับนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ของยังไม่พร้อมนะครับผมนะการที่ตัวละครของเราครับผมที่มีเลเวลประมาณ 60 กว่านะครับผมไปท้าทายความยากระดับ Extreme ก็ต้องบอกเลยว่างานนี้มียกหมู่บ้านกระทืบแน่นอนนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครสนใจจะลองไปท้าทายสามารถลองท้าทายได้เลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้จะขอให้อยู่ในส่วนของระดับความยากประมาณ hardcore เป็นหลักครับผมนะแต่ถ้าเกิดท่านไหนที่เตรียมตัวมาดีมากๆครับผมจะลองไปท้าทายก็อาจจะชนะก็ได้ครับผมแต่อาจจะต้องบอกว่ายกหมู่บ้านกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมบอสตัวนี้ยากแค่ไหนโกงยังไงโอเคครับผมเรามาพูดถึงความโหดของบอสตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับบอสตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับผมนะถึกมากครับผมต้องเรียกว่าถึกจริงๆครับผมนะพลังป้องกันสูงมากยังไม่พอครับผมบอสตัวนี้จะมีการโจมตีเป็นลักษณะการโจมตีวงหมู่ครับผมก็คือตีกว้างครับผมดังนั้นไม่ต้องเอาแท้งไปนะครับนะแต่ถ้าเกิดเอาแท้งไปได้ไหมก็ได้ครับผมนะแต่ก็คือควรเอาแท้งที่มี damage ไปจะ work กว่านะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับผมบอสตัวนี้จะเป็นการโจมตีอนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยหากจะโจมตีอะไรขึ้นมาก็ถือว่าต้องรับความเสียหายตรงส่วนนี้ไปด้วยติดกันไปนะครับและยังไม่พอครับตรงส่วนนี้ครับผมนะบอสจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือจะมีตะเกียงครับผมตะเกียงจะเป็นตะเกียงสีเขียวครับผมซ้ายขวานะครับผมตามนี้เลยนะครับ ตามรูปนี้เลยครับผมนะตะเกียงครับผมจะเป็นในส่วนของสีเขียวและสีแดงนะครับผมนะโดย wave แรกครับผมจะไม่มีตะเกียงสีแดงครับผมจะมีแต่ตะเกียงสีเขียวนะครับความสามารถของตะเกียงสีเขียวครับผมก็คือหากเราทำการฮิวหรือเพิ่มเลือดครับผมนะ ตะเกียงขึ้นมาเนี่ยพอตะเกียงเลือดเต็มขึ้นมาปุ๊บตะเกียงจะทำการโจมตีใส่บอสครับผมและความเสียหายของบอสที่ได้รับครับผมจะเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการเป็นว่ายิ่งเราฮิวตะเกียงให้มากเท่าไหร่บอสจะยิ่งเจ็บหนักมากขึ้นครับผมและอย่างที่ผมบอกก่อนไปนั้นนี้ก็คือบอสค่อนข้างจะถือว่าหนามากๆครับดังนั้นเนี่ยการจุดสำคัญจริงๆของการลบบอสตัวนี้ก็คือการฮิวตะเกียงครับผมดังนั้นเราต้องเตรียมตัวละครฮิวครับผมขึ้นไปเยอะๆนะครับนะยิ่งฮิวดีเท่าไหร่ครับผมบอสก็ยิ่งเจ็บหนักมากขึ้นกว่าเดิมครับ มาจับในส่วนของตะเกียงเขียวอีกรอบครับผมเมื่อบอสครับผมได้รับความเสียหายจากการโจมตีของตะเกียงไปแล้วครับผมบอสจะได้รับครับผมในส่วนของ debuff ครับผมซึ่ง debuff ตรงนี้จะอยู่ยาวนะครับผมนะซึ่งไอคอน debuff ครับผมจะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับต้องบอกว่าด้านบนของแท่งเลือดบอสนะครับผมจะเป็นกรอบสีเขียวไอสีฟ้านะครับผมสีฟ้านะเราสามารถซ้อนทับกันได้ถึง5ครับผม5ชั้นนะครับผมและเมื่อซ้อนกับถึง5ชั้นปุ๊บตะเกียงก็จะหายไปนะครับและถ้าเกิดสมมติพี่ครับผมถ้าเกิดสมมติผมซ้อนกัน5ครั้งแล้วตะเกียงมันหายไปแล้วบอสนี่แล้วถ้าเกิดกลุ่มหน้ามาใหม่ล่ะครับผมกลุ่มหน้ามาใหม่ผมต้องมาทำตะเกียงใหม่ใช่ไหมใช่ครับผมถ้าเกิดพูดง่ายก็คือตะเกียงเนี่ยจะเป็นแค่ต่อรอบต่อทีมเท่านั้นถ้าเกิดทีมนี้แพ้ขึ้นมานะครับผมสุดท้าย buff ที่เราทำอยู่ทั้งหมดจะหายหมดเลยนะครับผมและก็ต้องมาหิวตะเกียงกันใหม่ครับดังนั้นก็ควรจะต้องเรียกว่าทีมที่เอาไปครับผมก็ควรต้องหนัก damage นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ถัดมาครับผมตะเกียงแดงครับผมตะเกียงแดงจะเริ่มขึ้นในส่วนของ wave ที่2นะครับผมนะ wave ที่2ครับผมตะเกียงแดงจะมีหน้าที่อะไรหน้าที่ของตะเกียงแดงก็คือขัด skill บอสครับผมเมื่อบอสทำการโจมตีเข้ามาครับผมนะตรงที่นี้เนี่ย skill หลายๆอย่างเมื่อบอสทำการไล่ขึ้นมาหากเราทำการ heal ตะเกียงสีแดงเต็มปุ๊บเนี่ยตะเกียงแดงจะทำหน้าที่ stun บอสครับผมทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถไล่ skill ได้ครับผมและบอสมี skill ท่าไม้ตายที่แรงมากครับผมเมื่อกรอบครับผมเกรดครับผมเกรดสีเหลืองนะผมนี่ที่อยู่ใต้เลือดของบอสอะเต็มเมื่อไหร่นะครับผมนะบอสจะทำการสาด skill ulti ครับผมซึ่ง skill นี้แรงมากเรียกว่าตายยกตี้ครับผมนะเรียกว่าบังคับ Death Curse ก็ว่าได้ครับผมนะเป็นการโจมตีที่แรงมากครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเป็นจริงๆครับผมก็คือเมื่อเราโจมตีครับผมจนเกรดครับผมในส่วนของตะเกียงไอ้ต้องบอกว่าในเกรดของสีเหลืองครับผมนะเต็มครบ3รอบเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องรีบฮิวตะเกียงสีแดงด่วนเลยครับผมไม่งั้นตี้เราล่มแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ต้องระวังให้ดีครับนะ โอเคครับ มาพูดถึงในส่วนของ ตัวละครครับผมที่จะใช้ในการลง raid บอสกันดีกว่าครับผมมีดังต่อไปนี้เลยครับ นี่คือในส่วนของทีมครับผมที่จะเอาเข้ามานะครับ อย่างทีมที่1ครับผมทีมที่1เนี่ยเป็นทีมที่เหมาะมากๆครับผมในการลง raid บอสนะครับผมอย่างแรกครับผมตัวของอสุสะนะครับผมอสุสะตัวนี้เป็นกระสุนแดงครับผมซึ่งเหมาะมากครับผมตัวความสามารถของอสุสะเนี่ยจะเน้นในการทำ damage บอสที่เรียกว่าแรงอยู่แล้วครับผมต่อมาครับผมตัวของเซริก้าครับผมเซริก้าค่า cost ถูกครับผมและ damage ก็ถือว่าหนักมากครับผมดังนั้นก็สามารถจัดได้เลยครับผมถัดมาครับผมตัวของอารุครับผมอารุจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของ damage ที่รุนแรงและก็ critical ที่หนักหน่วงนะครับค่า cost 4ถือว่าโอเคอยู่กำลังดีครับชิโรโกะต้องบอกว่าการเอาชิโรโกะเข้ามาเนี่ยจะเน้นในส่วนของการวน skill ที่ไวครับผมสังเกตเลยครับผมว่าทีมแรกของผมนะจะเน้นในส่วนของตัวที่มี skill ค่า cost ถูกทั้งนั้นครับผมไม่ว่าจะเป็นเซริก้านะครับผมเซริก้าหรือจะเป็นในส่วนของชิโรโกะหรือจะเป็นในส่วนของเซเลน่าก็ตามนะค่า cost จะถูกครับผมทำให้เราสามารถจะวน skill ได้ง่ายนะครับผมปัจจัยสำคัญในการวน skill ที่ง่ายก็คือ เราต้องการฮิวตะเกียงครับผมเพื่อให้ skill รักษาของเราออกมาไวๆนะครับผมยิ่งออกมาไวเท่าไหร่ครับผมและเราทำให้ตะเกียงเนี่ยได้รับการฟื้นฟูมากขึ้นครับผมและบอสติดสถานะ debuff ครับผมได้รับ damage เพิ่มมากขึ้นตัวส่วนนี้เนี่ยมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับผมดังนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญครับผมของการสู้กับบอสแดงครับผมก็คือการวน skill ให้ไวการฮิวตะเกียงให้ไวครับผมสองอย่างนี้คือหัวใจสำคัญนะครับถัดมาก็คือเราต้องพยายามทน damage ของบอสให้ได้เพราะว่าบอสโจมตีอนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีความรักษาเรื่องเกี่ยวกับความป้องกันสูงถึงระดับหนึ่งครับ ถัดมาครับผมก็คือตัวของฮานาเอะครับผมฮานาเอะนอกจากจะเป็นตัวคอย heal นะครับผมนะตัวส่วนนี้แล้วนอกจาก heal จะแรงแล้วครับผมตัวของฮานาเอะเนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของ sub skill ครับผมก็คือเพิ่ม ความเสียหายด้าน critical นะครับผมนะก็ยิ่งทำให้เรายิงติด cri แรงdamage ตรงส่วน critical เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ถัดมาก็คือตัวของเซรีน่าครับผมเซรีน่าเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความจำเป็นมากๆในการลง raid boss รอบนี้ 1 คือค่า cost ถูกครับผม2ถ้าเกิดเราสามารถฮิวตะเกียงครับผมให้กับตัวของเซรีน่าเนี่ยฮิวตะเกียงทีเดียวเต็มด้วย skill ของเซรีน่า skill เดียวได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยให้บอสครับผมติดสถานะ debuff ครับผมได้รับความเสียหายเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับผมตรงส่วนนี้ดีตามไปด้วยนะครับ นี่ก็คือในส่วนของทีมที่1ครับผมนะรับประกันได้เลยว่าถ้าเกิดใครมีทีมที่1ตรงส่วนนี้ก็จัดไปได้เลยครับแต่ต้องให้อย่าลืมนะครับผมว่าการใส่ skill ของตัวละครครับผมต้องเหมาะสมและถูกต้องตามไปด้วยนะครับตัวของเซริก้านี่ก็ต้องบอกว่า skill ตรงส่วนนี้เนี่ยคือต้องบอกว่า ใช้หมดทุก skill นะครับผมส่วนตัวของอารุนะครับผมอารุเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการใส่เรื่องของการใช้ท่าไม้ตายและติดสถานะ critical นะครับและก็ถัดมาก็คือในส่วนของ skill พื้นฐานทั่วไปครับ ชิโรโกะนี่ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่ดีในเรื่องของการวน skill นะครับผมส่วนเซเลน่าก็คือความสามารถในการฟื้นฟูครับผมต้องแรงแค่นี้ก็พอครับถัดมาครับผมมาดูในส่วนของทีมที่ 2 กันดีกว่าครับตัวละครตัวแรกครับผมมุสกิครับผมมุสกิจะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะในการลง raid boss ครับผมด้วย skill พื้นฐานที่เป็นการวางระเบิดครับผม3ลูกใส่จำนวนบอสนะครับนะโดยถ้าเกิดเราจะใช้ตัวของมุสกิแนะนำครับผมว่าไม่ควรใส่แท้งไปครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่แท้งไปปุ๊บเนี่ยระเบิดเนี่ยมันจะไปวางข้างหลังแท้งหรือใกล้ๆแท้งครับผมซึ่งมันจะไม่โดนบอสนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเอามุสกิไปปุ๊บแล้วไม่ได้ใส่แท้งไปปุ๊บเนี่ยระเบิดมันจะไปวางแถวๆบอสพอดีครับผมและก็ต้องบอกว่าความเสียหายของระเบิดของมุสกิเนี่ยที่มาจาก skill พื้นฐานถือว่าแรงมากครับผมหรือจะเป็นในส่วนของ EX skill ครับผมตรงส่วนนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันดังนั้นมุสกิไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill พื้นฐานหรือจะเป็นในส่วนของEX skill ครับผมก็ถือว่าโหดทั้งนั้นนะครับสามารถพึ่งพาได้ทั้งนั้นนะครับผมถัดมาครับผมตัวของอากาลีครับผมอากาลีต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานง่ายนะและก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับผมเพราะว่าความสามารถของอากาลีครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill พื้นฐานหรือ skill รองก็ตามเมื่อโจมตี 10% นะครับผมเมื่อโจมตีปกติตรงส่วนนี้มีโอกาส 10% ครับผมที่ตัวของอากาลิจะได้รับ buff นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมดังนั้นอากาลิก็คือไม่ต้องทำอะไรครับผมไปอยู่เฉยๆครับผมในฐานและก็โจมตีไปเรื่อยๆครับผมและตัวของอากาลิก็จะได้รับ buff ไปด้วยแต่อย่าลืมว่าพื้นฐานตรงส่วนนี้ติดในส่วนของแค่ 10% เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดยิ่งติดบ่อยเท่าไหร่ damage ยิ่งหนักขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าคอร์สอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ถัดมาครับผมตัวของมาชิโร่ครับผมก็อย่างที่ทราบกันดีมาชิโร่ค่า cost ตรงส่วนนี้เนี่ยถูกครับผมและตอนยิงไปปุ๊บมีโอกาสครับผมที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมครับผมและถ้าเกิดเราทำการอัพ EX skill ของตัวของมาชิโร่ไปด้วยครับผมให้อัตรา 50% ตรงนี้สูงขึ้นเป็น 75%ได้เมื่อไหร่ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับดังนั้นต้องบอกว่ามาชิโร่เนี่ยแนะนำให้เน้นในส่วนของการอัพ EX skill ครับผมให้อัตรา 50% ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 75% ให้ได้นะครับ ถัดมาครับผมตัวถัดมาก็คือตัวของอากาเนะครับผมอากาเนะมีประโยชน์อะไรพี่ทั้งที่มันเป็นกระสุนเหลืองติด resist ไม่ใช่เหรออย่างที่บอกครับผมว่าบอสเนี่ยหนาเกาะหนามากๆครับผมนะและถ้าเกิดเราอยู่ตะเกียงได้ปุ๊บเนี่ยบอสจะได้ติดสถานะ debuff ครับผมได้รับความเสียหายมากเพิ่มมากขึ้นครับผมดังนั้นเนี่ยแต่เกาะมันยังเท่าเดิมนะครับผมนะแค่ประมาณว่า damage ตรงส่วนนี้มันจะได้รับมากขึ้นดังนั้นถ้าเกิดเราเอาตัวของอากาเนะไปทำการลดเกราะนะครับผมตัวส่วนนี้รับประกันได้เลยว่าจะสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้นบวกกับอากาเนะค่า cost แค่2นะครับผมทำให้การวน loop skill ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับ ถัดมาครับผมก็คือชินัสึครับผมเหตุผลคล้ายๆกันครับผมกับตัวของเซเลน่ากับตัวของฮานาเอะครับผมก็คือการฮิวตะเกียงครับผมตัวของชินัสึเนี่ยจะฮิวตะเกียงแรงมากครับผมเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีของทำในส่วนของ EX skill หรือประมาณว่า เพิ่มในส่วนของความแรงของ skill ครับผมเพราะว่าชินัสึเนี่ยพื้นฐานก็จะฮิวแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแค่เราใส่ของดีๆครับผมก็สามารถทำให้ฮิวตะเกียงได้แรงขึ้นนะครับผมแต่ก็ต้องแบกรับในส่วนของค่า cost ที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ต่อไปครับผมก็คืออายาเนะครับผมอายาเนะจะเป็นลักษณะการฮิวหมู่ครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าบอสตัวนี้มันโจมตีกระจายนะครับผมซึ่งจะสร้างความเสียหายกับพวกเราเป็นกลุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราฮิวตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถช่วยอะไรครับผมอายาเนะเราฮิวพวกเราได้พวกเรารอดแน่นอนครับผมว่าวงเวทตรงส่วนนี้วง skill ตรงส่วนนี้เนี่ยมันส่งผลต่อในส่วนของตะเกียงด้วยดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะฮิวครับผมในส่วนของปาร์ตี้และก็ฮิวตะเกียงไปพร้อมกันนะครับและเช่นเดียวกันตรงส่วนนี้ครับผมตัวของอายาเนะตอนที่ขึ้น3ดาวจะได้รับความสามารถครับผมให้กับปาร์ตี้คือทำให้เลือดของเราเยอะขึ้นนะทำให้พวกเราเนี่ยยืนติดทนนานมากขึ้นกว่าเดิมครับ ถัดมาครับผมก็คือตัวของซายะครับผมนะซายะจะเป็นในเรื่องของการทำ damage ครับผมตัวส่วนนี้นะซายะเอยโคโทมะเอยฮิบิกิครับผมพวกนี้ก็คือถ้าเกิดเราจะเน้นเรื่องของทำ damage ให้เยอะขึ้นครับซายะเนี่ยก็คือค่า cost 6อาจต้องบอกว่าแพงครับผมแต่ความสามารถในการยิงติดปาร์ตี้เนี่ยในการยิงติด critical ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับและก็เช่นเดียวกัน skill พื้นฐานครับผมจะเป็นการปาระเบิดลงไปครับผมทำความเสียหายแบบต่อเนื่องครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคถึงระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยซายะก็คือไม่ได้อะไรมากมายครับผมก็คือในส่วนของ skill พื้นฐานกับ skill รองครับผมสองอย่างนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะครับโคทามะเอามาเพิ่มโจมตี buff ให้กับปาร์ตี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่และก็ค่า cost ก็ถือว่าถูกด้วยนะครับนะซายะนี่จะไม่ได้ออกเพิ่มกลับมาที่ซายะนิดนึงซายะเนื่องจากว่าค่า cost แพงมากครับผมดังนั้นเนี่ยจึงไม่นิยมนะครับผมในส่วนของการใช้ EX skill นะครับให้เน้นในส่วนของ skill พื้นฐานกับ skill รองเป็นหลักครับ ถัดมาครับผมฮิบิกิครับผมก็แน่นอนครับผมมีความสามารถในการ critical เพิ่มความเสียหายจาก critical และก็ EX skill ที่แรงนะครับผมดังนั้นฮิบิกิก็เป็นตัวสำคัญในการสร้างความ damage ครับผมสร้างความเสียหายกับตัวบอสนะครับถัดมามาดูในส่วนของทีมที่3นะครับผมทีมที่ 3 ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะ ไม่มีตัวละครเริ่มใช้คือไม่มีใช้แล้วครับผมถึงหันมาใช้ครับผมและสังเกตเลยว่าจะมีแท้งเข้ามาปนแล้วนะครับผมนะ ชุนนะครับผมถามว่าชุนดีไหมก็ต้องบอกว่าชุนน่ะดีนะในการลง raid boss เพราะว่า 1 เพิ่มค่า cost ได้ครับผมนะแต่ชุนมีข้อเสียอย่างหนึ่งมาหันก็คือ 1 การโจมตีของชุนช้านะครับผมและเมื่อใช้ในส่วนของ EX skill ของชุนชุนจะกว่าจะโจมตีทีหนึ่งจะช้ากว่าปกติ และบางครั้งชุนก็วิ่งไปวิ่งมานะครับผมบางครั้งมันก็เลยกลายเป็นว่าคุมค่อนข้างจะยากด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยประมาณว่าชุนก็เลยอยู่ในส่วนของทีมที่3ครับฮินะเอาลงได้ครับผมแต่ห้ามกดใช้ EX skill นะครับผมการโจมตีของฮินะเมื่อเอามาซุยในส่วนของ raid boss เนี่ยจะเน้นในส่วนของ skill พื้นฐาน skill ติดตัวและก็ skill รอง3อย่างนี้ครับผมให้เน้นอัพไปได้เลยครับผมนะส่วน EX skill ไม่ต้องอัพเยอะก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนของการลง raid boss ครับผมปืนของฮินะแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ตัดมาครับผมตัวของฮารุกะครับผมแทงถึกครับผมและก็ EX skill ต้องบอกว่าแรงมากพอสมควรครับผมนะปารังโจมตีค่า cost 4แล้วก็สร้างความเสียหายตัวส่วนนี้ถือว่าโอเคครับผมและบวกกับตัวของฮารุกะถึกมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าต้องทำดาวอัพขึ้นมาเป็น3ดาวด้วยนะครับถัดมาครับผมอิซึมิครับผมก็เป็นในที่สุดก็มีที่ยืนกับเขาบ้างครับผมอิซึมิเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ฮิวตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมและถ้าเกิดเรา อัพเลเวลครับผมในส่วนของ skill พื้นฐานนะครับผมไอ้ skill รองครับผมยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งโจมตีแรงขึ้นนะครับผมดังนั้นก็เป็นอะไรที่ง่ายครับยูกะครับผมก็เป็นลักษณะเป็นแทงกันละกันนะครับผมและก็กาง barrier ในส่วนนี้ครับ เอมิครับผมก็เช่นเดียวกันครับผมก็เน้นในเรื่องของการโจมตีนะครับผมถัดมาก็คือมากิครับผมมากิเอามาทำไมพี่เหมือนเดิมครับผมเหตุผลเดียวกับตัวของอาคาเนะนะครับผมเพราะว่าเอามาลดพลังป้องกันนะครับผมหลักๆเลยนะครับไม่เน้นในส่วนของการใช้ท่าไม้ตายนะครับผมนะเพราะว่าเอามาแค่ลดพลังป้องกันเท่านั้นตัวของมากินะครับผมจะคล้ายๆกับอากาเนะเพียงแต่อากาเนะเนี่ยต้องมีการจ่ายค่าคอร์สแต่มากิคือเราไม่ทำอะไรเลยนะเพราะมากิสักพักหนึ่งก็จะปาสีนะครับผมและลดพลังป้องกันนะครับ ต่อไปครับผมฮานาโกะครับผมเหตุผลเดียวกับอายาเนะเลยครับผมก็คือฮิวหมู่นะครับและจะเป็นการฮิวหมู่แบบฟื้นฟูแบบกลุ่มใหญ่ตามไปด้วยนะครับนะ ถัดมาครับผมก็คือกลุ่มสุดสีฟ้ากลุ่มที่4กันละกันนะครับผมกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าไม่มี damage แดงแล้วครับผมเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ปั้นตัวสีแดงมาใช้นะครับผม หรือบางคน ID สีแดงก็ไม่มีนะ แน่นอนว่าสีฟ้าก็เอามาใช้งานได้ครับผมอย่างแรกตัวของฮารุนะครับผมยิ่งถ้าเกิดเราอัพฮารุนะค่า cost ขึ้น EX skill เป็นเลเวล5ได้ค่า cost จะเหลือแค่3นะครับผมสร้างความเสียหายได้ดีและก็ run skill ได้ง่ายครับผม ต่อไปครับผมอาซึนะนะครับผมค่า cost แค่2ครับผมตัวส่วนนี้แล้วก็เพิ่มความไวในการโจมตีครับผมในเรื่องนี้ก็ถือว่าทำ damage ได้เร็วพอสมควรนะครับ ถัดมาครับผมจีเซครับผมอันนี้ก็ง่ายๆครับผมก็คือเอามายิงธรรมดาครับผมให้ติดสถานะ burn นะครับอิซึนะก็แบบเดียวกันครับผมเหตุผลเดียวกันกับชิโรคุโระครับผมก็คือทำการโจมตีและปาชูริเคนระเบิดไปเรื่อยครับถัดมาครับผมก็คือฟูกะครับผมต้องเป็นเรียกว่าบอสตัวนี้เนี่ยฟูกะไม่ค่อยจะแสดงบทบาทให้เห็นเท่าไหร่ครับผม1คือฟูกะไม่สามารถฮิวตะเกียงให้ได้2คือเวลาฟูกะใช้ skill นะครับผมตัวพวกเราเนี่ยจะหยุดการโจมตีและมาทำการฮิวทำให้เสียจังหวะในการโจมตี3ค่าคอสฟูกะแพงมากก็คือค่าคอส5ครับผมดังนั้นเนี่ยตัวฮิวรอบนี้ต้องบอกว่าฟูกะเป็นตัวละครที่ไม่น่าใช้ที่สุดแล้วครับดังนั้นก็ประมาณนี้แหละนะถัดมาครับผมก็คือสีกลุ่มสุดท้ายครับผมก็คือกลุ่มไม่น่าใช้นะครับผมนะโดยกลุ่มไม่น่าใช้ก็จะเป็น1อลิสครับผมแน่นอนว่าอลิสค่าคอสเยอะครับผมไม่เหมาะเอามาลงนะครับ2ตัวมาครับผมก็คือซูชิมินะครับผมเป็นสาย CC นะครับผมนะฮาเล่ก็เช่นเดียวกันรวมถึงคายาโกะครับผมนะดังนั้น4ตัวละครตรงส่วนนี้ไม่เหมาะในการเอาลง raid boss รอบนี้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ tier ตัวละครในการลง raid boss ฮิโรนิมัสกันนะครับนะก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยก็เตรียมตัวให้ดีครับผมว่าจะเอายังไงนะครับถ้าเกิดเราสามารถจะเคลียร์บอสได้โดยไม่ต้องใช้เปิดตู้ของอัศสะได้เนี่ยก็รับประกันได้เลยว่างานนี้สบายนะครับผมและเก็บเพชรปั๊บผมไปดูในส่วนของการลง summer กันนะครับอ่ะวันนี้หลักๆผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวไปเท่านี้ครับผมหวังว่าสนุกกับการลง raid boss นะครับผมและพบกันใหม่รอบหน้าครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ